สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ จุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เติมน้ำมันรถนะครับ ซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ย ก็จะไม่อยู่ทางด้านเดียวกันสำหรับคันนี้เป็นโตโยต้านะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือถ้าเรามองไปทางด้านหน้ารถนะครับ บางรุ่นก็อยู่ทางอีกด้านนึงด้านขวามือนะครับ ซึ่งหลายคนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาหรือว่ากำลังมีปัญหานะครับในการเข้าช่องเติมน้ำมันเนี่ยนะครับบางทีก็เข้าไม่ถูกนะครับ บางทีเราไปเช่ารถนะเข้ามาขับหรือว่าเอารถเพื่อนมาขับ หรือว่าเป็นพนักงานขับรถบริษัทเป็นพนักงานใหม่นะครับยังไม่คุ้นเคยกับถังน้ำมันรถว่าอยู่ทางด้านไหน หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับในการซื้อรถมาขับนะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวา หรือว่าทางด้านซ้ายก็เข้าช่องในการเติมน้ำมันผิดอยู่เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีวิธีการสังเกตจุดที่ถังน้ำมันรถเนี่ยอยู่ทางด้านไหนแบบง่ายๆมาฝากกันนะครับ ให้เรามาดูกันที่ตรงนี้เลยครับผม ก็ให้เราเข้ามาที่คอนโซลหน้ารถเลยนะครับ มันก็จะมีจุดเตือนภัยหลายๆอย่างนะครับ ที่หน้าคอนโซลตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเกจวัดน้ำมันรถนะครับ ว่าอยู่ในระดับไหน แล้วตรงนี้ครับจะมีรูปถังน้ำมันนะครับ นี่ แล้วข้างๆมันก็จะมีลูกศรชี้เห็นไหมครับนี่ ชี้มาทางด้านซ้ายนะครับหมายความว่ารถคันนี้ถังน้ำมันเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือ แต่บางยี่ห้อนะครับ จะมีเข็มเนี่ยอยู่ทางขวามือก็คือถังน้ำมันอยู่ทางด้านขวามือของเรา นี่ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็เมื่อเราจะเติมน้ำมันก็เราจะได้ไม่หลงในการเข้าช่องการเติมน้ำมัน เราจะได้ไม่เสียเวลาในการเติมน้ำมันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่คุ้นเคยว่า รถเราเนี่ยถังน้ำมันรถอยู่ทางด้านไหนนะครับ คลิปนี้เลยมานำเสนอเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ